ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี นำนายเกษมจันแก้ว องคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนรุ่ง ที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน 6 พระอาราม เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา และทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวน 7 พระอาราม เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าประจำปี 2564